สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิ่งอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะกิ่งมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่อยากมารีวิวอยากมาโชว์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ เอามารีวิวให้รับชมกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะที่กิ่งเลือกมาจะเป็น isuzu Mu-x นะคะ 1.9 The ONYX นะคะ ปี 2019 นั่นเอง จดทะเบียนปี 2019 ผลิตปี 2019 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change นะคะโฉมปัจจุบันที่เขาทำออกมาเลย บอกเลยว่าราคาป้ายแดงนี่ขายอยู่ประมาณเกือบ1.4 ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้แต่ว่าคันนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ 929,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี 2019 เกียร์ออโต้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับออปชั่นตัวโครงสร้างต่างๆ ที่เขาให้มานะคะ ของเราเป็นรถคัดเกรดนะคะ ดูแลเรื่องรายละเอียดตัวรถให้หมดเลยนะคะ คันนี้ใช้งานไป 32,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ บอกเลยสวยมากๆ ชุดแต่งด้านหน้าของเขาก็มีมาให้พร้อมนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าเป็นชุดแต่งที่เขาให้มาจากทางโรงงานเลย ตัวไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime นะคะ ไฟเลี้ยวมาให้ในชุดโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมนะคะสองฝั่งคู่หน้าเป็นไฟแท้ไฟเดิม กระจังด้านหน้าสวยหล่อนะคะ รุ่นนี้ทำออกมาเป็นการปรับโฉมมาใหม่นะคะ isuzu โลโก้ต่างๆนะคะ โครเมียมครอบสวยงาม กระจังหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามนะคะ บอกเลยตัวนี้รุ่นท็อปเลยนะคะ ถ้าใครตามหาหรือว่าสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ ติดต่อสอบถามมาหากิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 นะคะ ตอนนี้มีรถเข้ามาแล้วนะคะ มีเข้ามาเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ย้ำราคากันอีกที คันนี้เราตั้งขายอยู่ 929,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลย ตัวบอดี้สีรถนะคะ จะเป็นสีขาวบอดี้เดิมๆจากทางโรงงานเขาเลยนะคะ สีไม่มีการเปลี่ยนการกลับมานะคะ แทบจะไม่เห็นริ้วรอยการใช้งานเลย เหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ สวยๆ คมๆ แบบนี้นะคะ ผิวพรรณนะคะ สวยงามไม่มีถลอกลอกล่อนเลย เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามนะคะ คมชัดเจนเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ตัดเงาด้วยสีดำเป็นขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ได้ดอกยางเหลือแน่น ๆ นะคะ ได้ยางไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะรายละเอียดภายในซุ้มล้อนะคะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะโช้คไม่ล้มไม่เอียงนะคะ หัวน็อตทุกมุมทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ อยู่ครบเลย บันไดด้านข้างนะคะ แข็งแรงสวยงามแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยถลอกเฉี่ยวชน เหลี่ยมสันบอดี้ตัวรถนะคะ สีไม่มีถลอก ในส่วนของตัวกระจกนะคะ เขาจะได้เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนั้นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ผิวพรรณตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะคะ คิ้วกันสาดติดมาให้พร้อมสเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้เอาไปติดเพิ่ม นะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ ถือว่าเอารถไปนี่พร้อมใช้งานเลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ตัวล้อแม็กสวยๆนะคะ เป็นล้อแม็กลายใหม่ด้วย รุ่นนี้นะคะย้ำกันอีกทีเป็นตัว Mu-x 1.9 The ONYX นะคะ ตัวท็อปสุดรุ่นปี 2019 นะคะ เกียร์ออโต้ ด้านท้ายเขาก็จะให้มาพร้อมสปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมที่ปัดน้ำฝนนะคะ เส้นโครเมียมที่เขาคาดมาให้นี่ก็คือว่า ใสๆสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยถลอกเลยนะคะ คันนี้จะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 9 กด 2563 นะคะ กรุงเทพมหานคร รุ่นนี้มีกล้องมองหลังติดมาให้พร้อมนะคะ กล้องมองหลังมาให้ครบเลย สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดมาให้แล้ว ชุดแต่งถือว่าครบทีเดียวเลย ผิวพรรณบอดี้ของตัวรถนะคะ พอสะท้อนกับแสงแล้วนี่ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ สีนี่โดดเด่นมากๆเลย ตัวบอดี้รถเป็นสีขาวมุกนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถ บาร์ด้านบนติดมาให้แล้วนะคะ ติดมาให้ชุดครบชุดเลยฝากไว้ด้วยราคา 929,000 บาทนะคะ ได้รถที่คุณภาพสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ รีบเลยนะคะ มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นเอง เป็นรถเข้าใหม่นะคะเดี๋ยวพามารับชมด้านท้ายกันก่อนเลย ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ของเขาก็มีโช้คมาให้2ฝั่งนะคะ ยึดตัวประตูด้านหลังนะคะมาดูตัวโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตใสๆคมๆ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ สีไม่มีการเก็บมาสีเดิมสเปคเดิมเลย หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยเปลี่ยนถอดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขันเลย ไฟเดิมนะคะ ไฟแท้ไฟเดิม สเปคตัวรถนะคะ จะเป็นรถ PPV 7 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวสไตล์ 7 ที่นั่ง ตัวเบาะของเขาก็สามารถพับลงไปได้นะคะ พับราบไปกับพื้นเลย เก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยนี่ถือว่าเหลือล้นๆเลย ถ้าต้องการพื้นที่ในการพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ เบาะก็สามารถพับขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าท่านไหนอยากได้พื้นที่ด้านหลังนะคะ เอาไว้เก็บสัมภาระหรือว่าใช้ของไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็พับเบาะลงไปได้ ใส่กระเป๋าเดินทางใส่สัมภาระได้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวด้านท้ายนะคะรายละเอียดตัวไฟนะคะ เป็นไฟ LED สีทับทิมนะคะ ลวดลายออกในทรงเหลี่ยมนะคะ เหลี่ยมสันสวยงามเลย ไฟไม่มีรอยแตกงานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลย สเปคตัวเบาะด้านในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตัดด้วยสีขาวนะคะ รายละเอียดถือว่าสวยงามลงตัวมากๆนะคะ รุ่นนี้อย่างที่แจ้งไปเป็นตัว Minor Change นะคะ ถือว่าการดีไซน์ของเขานี่สวยงามมากๆ หมอนรองคอนะคะ สภาพยังสวยงามอยู่นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลย สเปคสวยๆ เบาะตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลย isuzu Mu-X นะคะ โดดเด่นก็คือเขาจะมีจอตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ เพลิดเพลินในการเดินทางใช้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ดูหนังดูการ์ตูนฟังเพลงได้เลย ช่องแอร์ต่างๆนะคะ เย็นทั่วถึงตัวรถแน่นอนนะคะ มีแอร์มาให้ ถือว่ามีมาให้ถึงด้านหลังกันเลยทีเดียว ระดับความเย็นนะคะของตัวแอร์ก็ปรับได้ จากด้านหลังเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ด้านหน้าปรับนะคะ ด้านหลังปรับเองได้เลย ในส่วนของตัวขอบประตูนะคะ บุด้วยผนังสีดำนะคะ เป็นหนังสวยๆเลย นะคะ เป็นสเปคลายเดียวกับตัวเบาะที่เขาให้มาตัวด้านข้างนะคะ ฟิล์มติดมาแล้วรอบคันนะคะ ฟิล์มติดมาเรียบร้อย เหลี่ยมสันโครงสร้างของขอบประตูนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย นะคะ การันตีได้เลยนะคะ รถที่เรานำเข้ามาไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ รถสเปคเดิมโรงงานเลย เหลี่ยมสันขอบประตูนะคะ ใสๆคมๆแบบนี้ นะคะ ยางขอบประตูไม่มีเปื่อยยุ่ยนะคะ ไม่มีเสื่อมสภาพแน่นอน รถปี 2019 นะคะ ระยะการใช้งาน 30,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ คันนี้จดสคบตรวจสอบสคบมาเรียบร้อยนะคะ ได้รับการตรวจสอบมาเรียบร้อยนะคะ isuzu Mu-X 1.9 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องขับ 2 นะคะ เป็นตัวขับ 2 นะคะ ปี 2019 สีขาวสเปคเดิมเลย รายละเอียดด้านหน้านะคะ ตัวเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆ นะคะ สั่งการนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้เลย นะคะ เรือนหน้าปัดใสๆคมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยงาแต่อย่างใดนะคะ ตัวอักษรทุกตัวอักษรเห็นชัดเจน คันนี้ก็จะได้เป็นระบบ push start ด้วยเลยนะคะ กุญแจเป็น smart keyless ในส่วนของตัวจอนะคะ ได้เป็นจอ Android Touch Screen นะคะ เป็นจอสเปคเดิมไม่ได้ติดเพิ่มนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังเพลง ต่างๆได้เลยนะคะ ระบบ Air Auto พร้อมกับตัวคันเกียร์นะคะ ตัว Mu-X นะคะ เขาจะโดดเด่นมาก เรื่องการดีไซน์ตัวรถนะคะ ไม่แพ้กับแบรนด์อื่นๆเลย นะคะ อันนี้คือรถใหม่มากๆเลยนะคะ ด้านบนนี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ รถนี่สวยใหม่มากๆ ในราคา 900,000 กว่าบาทนะคะ เมื่อเทียบกับซื้อมือหนึ่งป้ายแดงแล้วลูกค้าเหลือเงินไว้ใช้ไว้ช้อปปิ้งนะคะ เหลือเยอะๆเลย นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ รายละเอียดตัวรถนี่ผิวพรรณยังสวยงามอยู่เลย ไม่มีรอยเฉี่ยวชนแต่อย่างใดนะคะ เหลี่ยมสันขอบประตูนี่ถือว่าเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยสีรอยโป๊ะแน่นอน รถสเปคเดิมไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ทุกมุมทุกจุดของตัวเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ อยากได้รถครอบครัวไว้พาครอบครัวไปท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ รายละเอียดตัวรถนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยถัดมานะคะเดี๋ยวกิ่งจะพาไปรับชมภายในห้องเครื่องของคันนี้กันต่อเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับตัว The ONYX คันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะ ขนาด 1,900 ซีซี 150 แรงม้านะคะ เครื่องอัตราประหยัดน้ำมันคันนี้บอกเลยว่า คุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้นี่อยู่ที่ประมาณ 14 กิโลต่อลิตรเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรถสเปคไซส์ครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ อัตราสิ้นเปลืองถือว่าดีมากๆนะคะ รุ่นนี้ที่เขาทำมาประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องทนด้วยช่วงล่างแน่นๆนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ DDI ด้วย ขนาด 1,900 ซีซีนะคะ 150 แรงม้า สภาพภายในห้องเครื่องนะคะ ใสๆ แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มรอยไหลรั่วซึมน้ำมันของเหลวต่างๆนะคะ หัวน็อตเดิม ไม่มีแกะถอดเลย สายฟงสายไฟไม่มีขาดนะคะ รอยแต้มสีรอย QC อยู่ครบ นะคะ ฝาครอบเครื่องยนต์อยู่ครบเลย นะคะ รายละเอียดนะคะ คาน ด้านข้างไม่มีรอยแกะถอดนะคะ คานด้านข้างไม่มีโดนไม่มีทำมารถไม่ช้ำแน่นอนแผ่นเพจติดอยู่ครบนะคะ ยาวมาถึงจนคานด้านหน้านะคะ หัวน็อตใสๆคมๆ ไม่มีรอยแกะ รอยขยับเลยนะคะมาดูตัวฟานอีกคานอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ เช่นเดียวกันเลย ไม่มีรอยแกะรอยขยับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย แผ่นกันความร้อนสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ สภาพยังดีใช้งานได้อีกทนๆเลย นะคะ รายละเอียดตามซอกหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ ล้างทำความสะอาดไปแค่นิดเดียวเองนะคะ แต่ว่ารถคันนี้เข้ามาใหม่นี่สวยจริงๆนะคะ สวยเลย ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบกำลังมองหารถใช้งานรถครอบครัวอยู่นะคะ ตอนนี้กิ่งมีรถพร้อมส่งมอบนะคะ รุ่นนี้ isuzu Mu-x 1.9 The ONYX นะคะ รถตัว Minor Change ปี 2019 นะคะ นี่เลย นะคะ ตัวนี้ถือว่าสวยใหม่มากๆนะคะ เพราะว่าเขามีชุดแต่งมาให้รอบคันสเปคเดิมจากทางโรงงานเลย ราคาตั้งขาย 929,000 บาทนะคะ ปี 2019 เกียร์ออโต้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครนะคะ ชื่นชอบในคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ